พอดีแวะผ่านมาเจอพอดีครับพี่น้อง งานประเพณี จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อยู่ตรงสะพานข้ามลำแม่น้ำปาวครับ รถก็แออัดฝนก็ตก ฝนก็ตก งานแข่งเรือประเพณีครับ เรือยาวประเพณีของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้ ขับรถผ่านมาพอดี แข่งกันไป แต่ฝนบ่ตกสิไคอยู่ อันนี้ฝนตก ฝนตก
พี่น้องชาวเรือ
พี่น้องก็หลายครับ สาวๆ ก็เข้ามา
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ พี่น้องชาวเรือ
นี่ครับ
ครับพี่น้อง
เสียงเพลงเสียงลำม่วนๆ เบิ่งไปครับตามทาง
เพลงใหม่ตัวนี้ก็ขอบคุณครับ
จากกมลาไสยข้ามปาวมาก็จะเป็นของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ครับ พ่อค้าแม่ค้า พอดีมาถึงช่วง เขาเรียกว่ามรสุมเขา มรสุมเขา แม่ค้าก็ขายกันเลยรู้สึกว่ามันอันบ่ปานใดแล้วมื้อนี้ นะครับ อันนี้คือข้างทางครับเนี่ย ไป ผู้อยู่ก็อยู่ไปเบิ่งไปครับ งานประเพณีแข่งเรือ แข่งเรือยาว มีซุปี มีซุปีที่กาฬสินธุ์ ทุกปีล่ะครับ ฟังเพลงไปนำ เผื่อมีเพลงฟัง
ของตัวเองนี่แหละที่เลี้ยงเอาไว้ เพิ่นว่านะครับ แล้วก็ก่อนจะแยกย้ายกันไป บ่รู้ว่าญาติมาตามหากระทั่งมาพ้อเป็นศพถืกฆ่าตาย เราว่าจะ
ฟังเพลงไปนำทาง ฝนก็ตก
ว่าไปว่าเวลาเบิดซ้ำ เอาไปเถอะ เอางงแป๊บหนึ่ง พักจะข้าวค่ะ ในชั่วโมงหน้าอยู่นำกันต่อค่ะพี่น้อง
มองไหนก็ได้ท่วมเพื่อนละทีฝน กาฬสินธุ์ดินน้ำน้ำซุ่มมิหลีครับฝนตกดี ลำผู้ไทยลำผู้ไทย อันนี้เสื่องผู้ไทยครับ ทางนี้ฟังเสียงที่แหละ เฮ้ยย่าเฮ้ยย่า ฝนตกถนนก็ว่าง มาทำธุระอยู่เขตครับ สำนักงานเขตการศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง มาหาเจ้าหน้าที่การเงินเพิ่น ไอ้ยา มองไหนก็สะดวกสบายครับซุมื้อนี่แล่นเล่นไผเล่นมัน สะดวกสบายอีหลี เส้นทางสายกมลาไสยกาฬสินธุ์ หรือว่ากาฬสินธุ์จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ระยะทางก็40กว่ากิโล45กิโลแค่นั้น แล่นก็ประมาณจัก 30-40 นาที แต่ก่อนนั้นสองเลนแล่นสวนกันก็ลำบากจักหน่อยแต่ว่าตอนนี้นี่ซุมื้อนี่สบาย แล่นช่องเลนไผเลนมัน สะดวกสบาย ในการขับรถการสัญจรไปมา ถ้าฝนบ่ตกนี่โอ้ย สบายครับ แป๊บเดียว เพราะว่าแล่นบ่ต้องกลัวว่ารถสิสวนมา มวนๆไปครับมวนๆไป ฟังเพลงไปนำ ครับบรรยากาศแบบ ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุลูกทุ่งแผ่นดินทองกส97 FM 97 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ FM 97 เมกะเฮิรตซ์
ยางใหม่ถูกจริงต้องที่สมภพ3กาฬสินธุ์ ยางใหม่ปี 2523 ซื้อ 3 แถม 1 จะยี่ห้อไหนก็ลด ซื้อล้อแม็กคอสมิกล้อแม็กเลนโซและอีกหลากหลายยี่ห้อแถมยาง ซื้อน้ำมันเครื่องแถมฟรีกรองน้ำมันเครื่องลดทั้งร้านแถมทั้งร้านผ่อน 0% 10 เดือนยางเก่าลดราคาล้างสต็อก 50-70%
เอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเปล่า
โปรดีๆส่งท้ายปีเก่าเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 30 ธันวาคม 2561 ที่สมภพ3เราให้คุณได้มากกว่าคำว่าราคาถูกสอบถามและแอดไลน์เบอร์ 081 380 6259
โอ้ร้านอาหารก็สวยงามครับทางออกบายพาส บ่เข้าตัวเมืองกาฬสินธุ์เฮาก็ออกบายพาส เส้นนี้ก็ มุ่งเส้นตรงไป
ต้องการวัสดุก่อสร้างต้องที่ร้านอุดมชัย
มุกดาหารเลยล่ะครับ
ร้านอุดมชัยจำหน่ายวัสดุก่อสร้างทุกชนิดอิฐหินปูนทรายเหล็กเส้น
ยิ่งตรงมุกดาหารแต่ก่อนเนี่ยใช้ระยะเวลาการเดินทางก็ใช้เวลาประมาณ
อิฐบล็อก กระเบื้องปูพื้นกระเบื้องมุงหลังคา
2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมง
ท่อระบายน้ำเสาคอนกรีตท่อคอนกรีตเครื่องสุขภัณฑ์ในห้องน้ำวัสดุในการก่อสร้างครบวงจรราคาถูกแสนถูก
แต่ตอนนี้แล่นใน มุกดาหารเนี่ย ใช้เวลาเพียงประมาณชั่วโมงครึ่งครับชั่วโมงครึ่งในฮอดมุกดาหารเลย
ราคาส่งตรงจากโรงงานคุยกันได้ที่ร้านอุดมชัยบริหารงานโดยเสี่ยเปี้ยงผู้รูปหล่อ
แล่นทางเส้นด่วนครับ สายใหม่
ร้านอุดมชัย ตั้งอยู่ถนนธนผล ใกล้ๆกับโรงพยาบาล ธีรวัฒน์ โทร 043 811 763 นึกถึงวัสดุก่อสร้างต้องที่ร้านอุดมชัยเท่านั้น
ทุกความฝันเป็นจริงได้ที่บริษัทเอกชัยกาฬสินธุ์ เดือดร้อนเรื่องเงินทองไม่ต้องหมองใจ บริษัทเอกชัยกาฬสินธุ์ช่วยคุณได้ บริษัทเอกชัยกาฬสินธุ์ให้กู้ยืมเงิน กู้เร็ว กู้ง่าย อนุมัติด่วนทันใจ
นี่แหละ มันปล่อยเฮาเป็นหนี้แล้วแนวนี้แหละ
ทำนาทำไร่ หรืออยากไปทำงานต่างประเทศ เพียงแค่มีโฉนดที่ดิน หรือ น.ส. 3 ก ก็นำมากู้ยืมเงินกับบริษัทเอกชัยกาฬสินธุ์ได้ ดอกเบี้ยต่ำ
เบิ่งครับ ถนนหนทาง
ไม่มีค่าจัดการใดๆ
เป็นหมอก เป็นฝุ่นนะครับ ฝนตก
บริษัทเอกชัยกาฬสินธุ์ สำนักงานตั้งอยู่ถนนหลังโรงพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์ ตรงข้ามคลินิกหมอถนอมสิน โทรศัพท์
043 813 688 081 867 7518 093 539 1449
ทุกความฝันเป็นจริงได้ที่บริษัทเอกชัยกาฬสินธุ์
เอกชัยกาฬสินธุ์มีสาขาเดียวเท่านั้น
ดินดีพืชสมบูรณ์ เพิ่มพูนผลผลิต พลิกชีวิตด้วยเกษตรแผ่นดินทอง ร้านเกษตรแผ่นดินทอง จำหน่ายสินค้าการเกษตร ปุ๋ยอินทรีย์บำรุงดิน และยังจำหน่ายสินค้าเบ็ดเตล็ด ของใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องมือช่าง ไฟฟ้า ประปา เครื่องมือการเกษตร เครื่องกฐิน เครื่องสังฆทาน มีครบครัน นอกจากนี้ ร้านเกษตรแผ่นดินทองยังเป็นศูนย์จำหน่าย พ.ร.บ. ต่อทะเบียนรถ และรับทำประกันชีวิตกับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด ร้านเกษตรแผ่นดินทอง ตั้งอยู่ตลาดร่วมใจการเกษตร ข้างห้างกาฬสินธุ์พลาซ่าใหม่ ติดกับห้องเย็นนุชไก่สด ร้านเกษตรแผ่นดินทอง บริหารงานโดย ดร.เทิด แผ่นดินทอง เปิดบริการทุกวัน บริการทุกระดับประทับใจ ไปที่ร้านเกษตรแผ่นดินทอง
ห้างหุ้นส่วนจำกัดสงวนวงศ์กาฬสินธุ์ ศูนย์จำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้า ยามาฮ่าทุกรุ่นทุกสไตล์ที่เป็นคุณ ยามาฮ่าฟิน สวยทนประหยัดโดดเด่นสวยล้ำสไตล์โมเดิร์น ขับง่ายไม่จุกจิก ยามาฮ่าคิวบิก ขับขี่ประหยัดด้วยเครื่องยนต์บลูคอร์ 125 ซีซี ออโตเมติก แฟชั่นยุคใหม่ รับประกันมากกว่า 5 ปี ครั้งแรกของโลกกับยามาฮ่า แค่นั้นยังไม่พอ ฮอนด้าคลิก 150i ใหม่ เร็วแรงคล่องตัวทุกเส้นทาง เข้าใจคนเมืองมากที่สุด และนิวฮอนด้าเวฟ 110i สุขเกินคุ้ม ทุกมุมของชีวิต นิวฮอนด้าเวฟ 110i